I'm drunk. Yeah.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมออฟกาเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Five Nights at Freddy's นะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ณ ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่ง มันเป็นครอบครัวพิซซ่านะครับ เอาเฮียกูยังไม่อ่านเลย มาจ้างกูเป็นยามนี่หว่า Security เห็นอยู่คืนแรกนะครับ นี่คือคืนแรก เวลาเที่ยงคืนนะครับ นี่คือห้องพนักงานโทรศัพท์อยู่ไหนเอ่ย ไหนวะโทรศัพท์ ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ ครับผม ครับ ฮะ เอ้ย กดอะไรเนี่ย กดอะไรผิดเนี่ย เอาละ เอาแล้วไง เอ้ย เมื่อกี้ใครโทรมาเนี่ย เผื่อไปกดเลยตรงนี้วะเนี่ย จบแล้ว อยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยตกลง อ๋อ นี่คือห้อง ที่ผมต้องเฝ้าไอ้สามตัวเนี้ย มีหมา มีเป็ด แล้วก็หมี อืม หมาตัวนี้หมาล็อกด้วยนะครับ หมาเล่นเบสด้วย โอ้โห อย่างดิบ ครับ เราไปดูห้องอื่นดีกว่าครับ นี่คือ ห้องอะไรวะเนี่ย อะไร arena เนี่ย โอ้จบเลยอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งด้วย เนี่ยเป็นห้อง backstage นะครับ ไม่ทำอะไรห้อง backstage เก็บของเหรอ เอ้ย เสียงอะไรอะเฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ทำไมห้องอาหารไม่มีอะไรเลยวะเนี่ย นี่ห้องเลตเตอร์รูอืม นี่ถ้า power หมดจะเป็นไรนะครับ ตกใจหมดเลย โอ้ไปโดนผมนี่เลยตกใจตลอด เหมือน อ๋อ ไอ้สามตัวนี้น่าจะเป็นวงนักดนตรีวงเดียวนะครับ เพราะมันมีรูปโปสเตอร์ติดด้วยกัน ไอ้ปุ่มพวกนี้มีไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ไว้ส่อง อ๋อ อันนี้ปิดประตู อ๋อ โอเค ดูต่อด้วย เป็นยามที่ดีและต้องมานะหมักหมั่นในการทำงานนะครับ เรามาดูห้อง dining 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 เหี้ย ห้อง backstage ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ในห้องห้องโชว์ไม่มีอะไรเปลี่ยน ห้องเก็บของ เวทห้องไม่มีอะไรครับ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไร ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ห้องนี้ไม่อยากมาเลยโคตรน่ากลัวเลย รูม power ก็ ไหลเรื่อยๆแล้ว อืมว่าเราพักแป๊บเดียวนะครับ ขี้เกียจทำนะไอ้เหี้ยยามเยิมเนี่ย ดูไปแม่งก็ไม่มียามสักทีเอ้ย ดูไปแม่งก็ไม่มีโจรมาสักที ไม่มียามได้ไงกูเนี่ยแหละยาม เหี้ยเนี่ยงงชิบเป่งเลย ปิดพัดลมด้วยเปลืองไฟ ปิดไม่ได้ ยังอยู่กันครบยังอยู่กันครบเยสหมีเป็นนักร้องนำ เป็ดมือกลองหมามือเบส วงเฮียไม่มีมือกีตาร์เลยเนี่ยแปลกจริง ไว้หน้านี้ตลอดเลย อ่า เอามารอกันดีกว่า อันนี้ก็บรรยากาศภายในห้องนะครับวังเวงมากเลยครับว่ามีทั้งใยแมงมุมเอ้ยกระดาษเอ้ยแก้วน้ำ หัวมันน่ากลัวตรงไหนวะในเกมเนี้ย แต่ห้องคิทเช่นนี่น่ากลัวอยู่แต่อย่างอื่นไม่ค่อยน่ากลัวแล้วครับ ก็ จุดหมายของเกมนี้มันให้ทำอะไรก็ไม่รู้ แต่เหมือนให้เราเป็นยามอะต้องทำหน้าที่ดีที่สุดครับ อืมมันมาแล้ว หมามันหายไปไหน น้องหมีน้องเป็ดเห็นน้องหมาไหมครับ อืม เฮ้ย ไอ้เหี้ยปิดประตูก่อน สัตว์ ไอ้เหี้ยห้องเมื่อกี้ไฟดับเอ้า ไอ้เหี้ยหมีมึงอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย เอาแล้วไงมึง ไอ้เหี้ยเอ้ย อยู่กันห้องไหนอะเนี่ย โอ้ยเป็ดเป็ดคนล็อกอะเดินหาหมวกเหรอเป็ดอะจ๊ะ ห้องนี้ก็ไม่มีห้องนี้ก็ไม่มี เฮ้ยหมาไอ้เหี้ยหมาอยู่ข้างห้องกู ยังไม่ไปด้วย เป็ดยังอยู่ที่เดิม หมายังอยู่นี่ ไอ้เฮ้ยต้องใช้ไฟอย่างประหยัด น้องเป็ดกับน้องหมีอยู่ที่เดิมนะครับ อืม เป็ดมึงล็อกมากบอกตรง หมียังอยู่ที่เดิม หมาก็ยังอยู่ที่เดิม โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย โอ้ย แบตก็เริ่มใกล้จะหมดเรื่อยๆแล้ว อ้าว ไอ้เป็ดหายไปไหนวะ เป็ดจ๋า เป็ดจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใครเอ้ย อือหือ เป็ดไอ้เหี้ยมึงอยู่ห้องอะไรเนี่ย เอทฮอ ห้องไหนวะ กลัวนะ กูเริ่มกลัวแล้วเนี่ยเป็ด เป็ดมึงอย่าทำให้กูหลอนดิวะ ตีสี่แล้วเว้ย ต้องอยู่ถึงกี่โมงวะเนี่ย เป็ดอย่านะ น้องหมียังอยู่ดี เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า ไอ้นี่ใกล้จะหมดลงไปเรื่อยๆแล้ว อืม สถานการณ์ตอนนี้เริ่มตึงเครียดมากแล้วครับ power เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ อุ้ย หมาแม่งโคตรโหดเลย เดี๋ยวห้องเก็บของ ไอ้เหี้ย ขนเริ่มลุกแล้วตอนนี้ เอ้ย เอาเอ้ย ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย โอ้ย หลอนเว้ย ตีห้าแล้วโคตรหลอนเลยตอนนี้ โอ้ย ไอ้เหี้ย power หมด จบแล้วชีวิต น้องเป็ด น้องหมา น้องหมี อย่ามาหลอกเขาเลย โอ้ย แบตหมด น้องเป็ด น้องหมา น้องหมี อืม ทำไมมันมืดจังวะ ไฟโดนตัด เป็นเรื่องแล้ว ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เอ้ย หมี ไอ้เหี้ย ไม่ดู เฮ้ย กูไม่ดูมึง ไอ้สัตว์ ไป ไป โอ้ย ไม่ดูแล้ว โอ้ย เพลงแม่ง อุ้ย อยากไปไปอีก หมี มึงไปเถอะ คืนแรกขอเออ อย่า เอา หมี ไปไหนวะ หมี อ้าว
I'm drunk. Yeah.